สวัสดีครับ พี่หนุ่ย
พี่แอ๋จ้ะ ที่นี่คือที่ไหน
ครับ ที่นี่ก็คือเรากำลังอยู่ที่ไร่ทองธนา
อ่า
นะครับ ไร่ทองธนาก็มี เอ่อทั้งศูนย์เรียนรู้มีที่พัก ที่ใช้ชื่อว่าไร่ทองธนาโฮมลอดจ์นะครับ มีที่พักสามหลัง นะฮะเป็นแบบบ้านพักในสวน
อืม
ซึ่งเอ่อให้ความรู้สึกที่เป็นส่วนตัว มีความสงบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เอ่อมีสวนที่จัดแบบ สวนดอกไม้สวยงามร้อนชื้น
อืม
เอ่อที่เรียกภาษาฝรั่งว่า tropical นะฮะนอกจากนั้นในพื้นที่สิบไร่เนี่ยยังถูกจัดสรรไว้เป็นสวนเกษตร เอ่อมีสวนไม้ผลไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจ โดยไม้ผลหลักๆเนี่ยก็คือทุเรียนส้มโอมะยงชิด ซึ่งขณะนี้ก็เอ่อให้ผลผลิตแล้ว นะครับสามารถที่จะเดินชมได้ในพื้นที่ประมาณสิบไร่ นะฮะ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเราเปิดโอกาสให้ เอ่อสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการเอ่อกางเต็นท์เนี่ยเข้ามาใช้บริการได้
อืม
โดยที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เอ่อเปรียบได้ในเกรดเดียวกันกับผู้ที่มาใช้ห้องพัก ห้องพักของเราเป็นห้องพักแบบเป็นเตียงเดี่ยวนะฮะทั้งแบบเอ่อเตียงห้าฟุตและหกฟุตนะครับเป็นที่พักแบบพรีเมียม
อืม
เอ่ออาจจะแตกต่างจากที่พักอื่นซึ่งเอ่อทุกท่านสามารถจะเข้าไป เอ่อตรวจติดตามดู ข้อมูลได้จากหน้าเพจนะฮะ Facebook แล้วก็ใน โอ ที เอ ของ Agoda ได้ เอ่อราคาก็อาจจะเป็นไปตามที่ที่ปรากฏอยู่ เอ่อมีเกรดพิเศษเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวมีความสงบ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
และที่สำคัญก้อนหินดาดซึ่งดีต่อสุขภาพเป็นน้ำแร่ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองและอีกที่หนึ่งคือน้ำตกผาตาด
อืม
นะคะเป็นน้ำตกซึ่งน่าจะเปิดใหม่ไม่เท่าไม่เท่าไหร่แต่ว่าสวยมากก็อยาก เป็นที่เอ่อท่องเที่ยวที่เหมาะสมนะคะ
ครับ อ่า ที่นี่สามารถจะแนะนำให้ข้อมูลเกี่ยวกับการด้านด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องอาหารสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
ตำแหน่งที่ตั้งของไร่ทองธนาโฮมลอดจ์เนี่ยอยู่ ถ้าถ้าถ้า อ้างอิงถึงกมนะครับก็กมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดง่ายๆเลยเพิ่งมาถึงแยกหินดาดจะเห็นร้านสะดวกซื้ออยู่ด้านขวามือเนี่ยสามารถจะเลี้ยวเข้ามาประมาณสัก
อืม อืม
เจ็ดร้อยเมตรแล้วก็เข้าซอยได้
บ้านอีตองหรือสังขบุรีบ้านเต็ม ที่นี่ตอบโจทย์ค่ะเพราะว่าออกจากที่นี่ปั๊บไม่เกินสามชั่วโมงก็ถึงแล้ว
อ่า อ่า สองชั่วโมงฮะโดยประมาณสองชั่วโมงและเป็นเส้นทางที่
สองชั่วโมงก็ก็จะถึงที่อีตองหรือสังขบุรีแล้วค่ะ
สะดวกปลอดภัยนะครับ
อ่า
ที่สำคัญที่สุดคือเอ่อการบริการของเราเนี่ย สามารถที่จะตรวจดูแล้วก็ เอ่อเอ่อติดต่อโดยตรงกับทาง ซี อี โอ หรือพี่แอได้เองเลยนะฮะต้องต้องการข้อมูลหรือต้องการที่จะเอ่อรู้เพราะว่า
อืม
เอ่อนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองกาญส่วนมากแล้วยังขาดข้อมูลเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
เอ่อไร่ทองธนาโฮมลอดศูนย์เรียนรู้เนี่ยพร้อมจะให้ข้อมูลทุกด้านนะครับสำหรับทุกท่านที่มีความสนใจ
ค่ะ
เอ่อเมืองกาญเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก
มีเสน่ห์นะคะเพราะมีทั้งภูเขาน้ำตกนะคะแล้วก็ธรรมชาติก็ง่ายๆว่าถ้าเผื่อเราประสานงานได้เนี่ยเราทางไร่ทองนาจะ
มีร้านอาหาร
information ให้ก่อน
ครับ
ว่าน้องจะไปเที่ยวที่ไหนเราจะได้ให้ข้อมูลเขาชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ครับการติดต่อกับกับเอ่อทางไร่ทองธนาที่พักโฮมลอดนะครับก็คือได้สามารถติดต่อได้ทางเพจได้นะครับเพจ
เพจไร่ทองธนาโฮมลอดเป็นภาษาอังกฤษนะคะไร่ทองธนาโฮมลอดนะคะ
อ่า
แล้วก็ไร่ทองธนาแต่ว่าเป็นโลโก้เลขเก้าแล้วอีกที่หนึ่งก็คือ
อ่า
TikTok นะคะ TikTok ก็จะเจอพี่แอ๋อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
แล้วก็มีทางไลน์ด้วยนะครับ
นะคะ Agoda Agoda แล้วก็เบอร์ติดต่อที่ติดต่อได้ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ เก้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า
หรือถ้าเกิดจะ add ไลน์นะครับใช้ ไลน์ ไอ ดี ว่าไร่ทองธนาหกสามเก้าห้า
ค่ะ
นะครับสะกดไร่ทองธนา R A I T O N G T H A N A แล้วก็ต่อด้วยเลขหกสามเก้าห้า
สิใช่ค่ะ
แล้วก็จะพบพี่แอ๋ได้เลย การส่งข้อมูลก็จะได้ได้รวดเร็วนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นพอเราคุยกันทางไลน์เนี่ยนักท่องเที่ยวจะทราบข้อมูลเลยค่ะว่าเขาจะมีที่เที่ยวที่ไหนที่กินยังไงเออเขาจะได้รับครบเลยค่ะ
สามารถจะปรับแผนให้ให้เป็นไปตามความต้องการของผู้ที่จะมาพักได้เลยครับ ยืนยันนะครับว่าที่ท่องเที่ยวในเมืองกาญเนี่ยสามารถรองรับผู้ที่จะมาท่องเที่ยวได้ตลอดทุกฤดูกาลนะครับไม่ต้องหวั่นว่าจะเจอฝนตกเส้นทางสะดวกตลอดเวลาครับ